เป็นกระบะดัมนะครับ3มิตรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ จะมารีวิวรถบรรทุกเกรด A ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu NPR 150 แรงม้านะครับ เป็นกระบะดัมนะครับ3มิตรนะครับ ความยาว 4 เมตรนะครับ ความสูง 1 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ กว้าง 2 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ
Wow.
รถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2563 นะครับ เป็นรุ่นที่มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้า มีถุงลมนิรภัยนะครับ เกียร์ 6 สปีด วิ่งใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับ 22,711 กิโลเมตรนะครับ สวยๆ ใสๆ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการนำไว้ใช้ต่อยอดในธุรกิจนะครับ ดัมสูงๆ แบบนี้นะครับ มาชมรถได้นะครับ ที่เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ เต็นท์เราตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรนะครับ ฝั่งขาเข้านครปฐมมาจากทางราชบุรีนะครับ 68.500 นะครับ อยู่ซ้ายมือก่อนถึงสะพานบ้านโป่งกาญจนบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนที่เราได้นำกระบะดำนี้ลงมานะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ทางด้านซ้ายมือเรานะครับผม สวยๆ ใสๆ กิ๊กๆ นะครับ รถเดิมๆ ดูง่ายนะครับ กาวสีขาวๆ นะครับ มาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ สมบูรณ์นะครับผม เครื่องยนต์ทางด้านขวามือนะครับ สวยๆ ใสๆ นะครับใต้หัวเก๋งนะครับ เดิมๆ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมา 22,711 กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียน 17 ธันวาคม 2563 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหา รถบรรทุก Isuzu NPR 150 แรงม้าดัม3มิตร ความยาว 4 เมตร สูงเหมือนคอกเกษตรนะครับ ปี 2563 ไว้ใช้งานนะครับ เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ สนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 919 2600 เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ